คนที่เขาแต่งเพลง หลาย ตอนที่ รีวิว ใบไม้ร่วง
อ่า ซานฟรานซิสโก เปเปอร์ โอ้ โห ว้าว ว้าว โอ้โหสีโปสวย อ่า
คันเมื่อกี้มันจี้เหรอ
ไม่จี้ครับผมขับช้าให้เขาไปก่อนถ้ามีจังหวะของให้เขาไปก่อนเขา ขับ
คืน
ขับแล้ว
โอ้สนสนครับ อืม โอ้สวยบ้านเมือง
สวยมาก
โอ้นี่ตรงนี้ตรงนั้นสวยมากเหมือนในโปสเตอร์แหละ
สวยมาก
เหมือนที่เราเคยเห็นในรูปมาตอนเราเด็กๆอ่ะ
อืม
อันนี้สวย
ฮะเนี่ยสวยมากเลย
ถ่ายรูปแล้วก็จะ
ฮะถ่ายมันบอกมันถ่ายได้ฮะตอนที่ถ่ายวิดีโอด้วยก็ถ่ายรูปได้ด้วย
เออรูป
ชึบเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ว่า
เหมือนโปสเตอร์ ที่เขาแปะตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะตอนเราเด็ก
มีเขียวมีน้ำตาลเขียวน้ำตาลทอง
อืม
ไอ้ที่โฆษณาไอ้พวก Mountain Dew อะ น่าสวยนะ ญี่ปุ่น ไอ้แทรกเตอร์อะฮะ
โอ้ย
แล้วเขาไม่ผมจะไม่รู้ขายมั้งไม่รู้เหมือนกัน น่าจะขายมั้ง
สบาย
น่าจะขายอะ
จอด
อ๋อฮิตาชิน่าจะ
เยอะเลย
ฮะ สวย
ตักตักอะไรแถวนี้
ภูเขาสวยมาก
บิ๊กไบค์แต่ บรรยากาศมันดี
บิ๊กไบค์มันแก้ว่าเหมาะนะบรรยากาศอย่างนี้ต้องบรรยากาศอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็อุณหภูมิอย่างนี้นะ เมืองไทยร้อน
คุณฟิลิปอะสามีธุรกิจ
อ่า
เขาอะขนที่แบบมอเตอร์ไซค์ไอ้บิ๊กไบค์เขาไปทำเนี่ย
บีเอ็มฮะ
BMW เออมาวิ่ง
อ่า
ที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อคนมาเลยเหรอฮะ
ขึ้นเครื่องมาเลยเขาก็ขนขึ้นเครื่องมาเลย
โอ้โห
กับเพื่อนเขาสองคน เพื่อนเป็นสวิสเหมือนกัน ก็ขับทั่วทัวร์เรียนทั่ว ไม่รู้เมืองไหน
ถ้ามีเงินก็น่าขับอยู่หรอก
ตอนนั้นเขาอายุยังไม่ถึง60
คือ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกู
อืม
มันก็น่าขับนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นแก้วถ้าแก้วเป็นเขาแล้ว อ่ะคนเราอาจจะเงินไม่เท่ากันนะถ้าเป็นแก้วเป็นเขาเป็นแก้วมาเช่ารถที่ญี่ปุ่นดีกว่า
อืม อืม
ไม่เขาเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไงแล้วก็ศึกษาโอ้โหเส้นทาง
คงไม่เหมือนกันแหละคงรถ
อ่า
ศึกษาเก่งพวกนี้เขาต้องศึกษาแผนที่เก่ง
ฮะ
เขารู้ว่าที่ไหนยังไง
ไม่เหมือนกันถ้าอาจจะแต่งรถมาดีๆแล้ว
ประเทศไทยเขาไปหมด
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ประเทศไทยเขาไปหมดเกือบทุกจังหวัดนะไปเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายเขาไป
โอ้สวยมากเลย
ว่อนกันทั่ว ชอบชอบจริง
ฮะ
ขนาดเป็นอุบัติเหตุที่ลำปางเกือบตายต้องขึ้นฮอ
นั่นปะ อ้าว
มันเก่งนะรอดมาได้
ฮะ
เออรอดมาได้ตอนนั้นโอ้โหก็แย่แล้วใส่ฝั่งทั้งคันเลย
ตอนนั้นในคว่ำเหรอหรือไปชนครับ
เออจะไป โดนคนอื่นชนหรืออะไรทำนอง
อ๋อ อันตรายเมืองไทย
เขาไม่ได้ชน
เรื่องเมืองไทยอันตราย
เขาขับระวังไงคนอื่นจะชน
อืม อืม
ฮอไปรับขึ้นมาเลยนะ
ฮะ
นึกว่าแย่แล้วเดินไม่ได้แล้ว ก็เฝือกอยู่ตั้งหลายเดือนเฝือกสองขาเลยนะ
โอ้ โอ้สวยมากเลย มันเหมือนแบบ เหมือน ประเทศยุโรปนะประเทศ
ใช่ก็มันก็ดูต้นสนต้นอะไร
อเมริกา โอเรกอนอะไรเงี้ย
บรรยากาศมันเหมือนอเมริกาเหมือนยุโรป
แต่ว่าที่นี่ญี่ปุ่นไงมันก็
เออเขาก็ต้อง adapt แล้วก็ปรับปรุงนะ ให้มันเป็นแบบต่างประเทศเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ถึงขายได้ไง โอ้สวยมากเลยพรบถ่ายชึบ อืม
Turn lane ahead.
In 200 meters, turn right.
ตรงนี้สีแดงเลย
เนี่ยสวยเลยเนี่ย เนี่ยก็เห็นที่ โซบะ อืม
At the light, turn right, signs for Central Takayama.
โอ้ อืม อืม เออ
Continue for 4 kilometers.
อ่า ซูบารุ ซูบารุ
โซบะใส่แถวแถวโซนโซนแบบจังหวัดแถวๆนี้มีแต่กินโซบะกัน
อากาศเย็นมั้ง
ใช่ ไม่เห็นราเมงเท่าไหร่เห็นแต่โซบะ
อ่า โซบะ ก็ถึงบอกว่า แต่เมื่อวานอร่อยเหาะจริง
อืมอร่อยจริง
ๆเออ
น้อยกินอาหารที่ญี่ปุ่นแล้วไม่ผิดหวังนะ
ใช่เรื่องอาหารเนี่ยโอเคเลย ก็แต่พอกินเมื่อวานแล้วเดี๋ยว กลับไปเมืองไทยต้องไปหาร้านแต่ก็แพงอีก
อืม
ให้ทำก็ทำเองเป็นอยู่แล้วอะไร
อืม
เส้นนะได้แต่ว่าซอส ตอนนี้ใช้ซอสไทยไง
อืม
ต้องเปลี่ยนมาเป็นซอส ญี่ปุ่นเหมือนเดิมก็มีขายแหละ นะ คิดซิว่าเออแบบถูกไปกินร้านแล้วกันนะ
อืม
นะคิดถึงนั้นดีกว่า
มีกังหันน้ำมันฝั่ง
เออหาน้ำด้วย
อืมสวยค่ะ
เออครับไม่แต่
แต่ก็คือ
สบายอ่ะ